มาทั้งเพลงเลย
เต้นสวยค่ะ
มาก
แม่แข็งแรงมากแล้วก็ ดีขึ้นเนาะดีขึ้นเยอะเลยเนาะ
พอตอนยิ้มมีเสน่ห์มาก
ใน เปิดปุ๊บโอ้โห ดีขึ้นเยอะเลยยังมีไอ้ความกังวลหลงอยู่ไม่ใช่กังวลหรอกนะมันเหมือนพอยิ้มนานๆแล้วมันเมื่อยหน้าละมั้งมันเคยเลยต้องหุบมาผูกมาอุ้ยต่อยแล้วหุบนานฉึ่งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ มันเป็นเรื่องปกติแหละยิ้มนานๆมันก็เมื่อยอย่างเงี้ยแหละ ก็บริหารหน้าเยอะๆหน่อยแล้วกันนะคะแล้วก็
วอร์มหน้า
ทันทีที่หนูเปิดทุกอย่างสนุกกับมันแล้วโหเราก็สนุกไปกับมันด้วยหนูใส่เต็มหนูมันสนุกอ่ะ เข้าใจป่ะ
ใช่สนุกมากดีมากน่ารักมาก
เมื่อกี้พี่แพรบอกว่าเรามั่วตลอดเหรอ
ยิ้มยิ้มแล้วมีเสน่ห์
พี่ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
แล้วพี่ก็รู้สึกว่าร้องดีด้วยนะ
ใช่
คือพี่รู้สึกว่าผ้าแพรมั่นใจซึ่งดีอันนี้ดีอย่างที่สองคือที่เราคุยกันเมื่อวานนะผ้าแพรวันนี้พี่รู้สึกว่าผ้าแพร
เออ
relax ดี
ก็คือแบบไอ้
สู้ต่อไป
หนูเอาแล้วหนูเชื่อมันอ่ะ
ยังครบไปฟังเลยสิ
แล้วหนูเชื่อมันอ่ะแล้วหนูไปทำแล้วมันดีจริงๆอ่ะ ทันทีที่หนูรู้สึกไหมเพราะว่าหนูพอหนูเปิดปากแล้วหนูรู้สึกว่า มันทำให้หนูสนุกขึ้นด้วยใช่
เออ
คือพอหนูปิดปุ๊บมันจะอารมณ์คนดูมันจะดับพอหนูเปิดทันทีคนดูแบบสนุกขึ้นมากับหนูเลยอ่ะแล้วโอ้สนุก ค่ะ
เรื่องของร้องครับ
ค่ะ
ไม่ชอบตรงไอ้เรื่องวางเสียงที่เราบอกกันนะมันไม่เค้นออกมาแล้วไงมันเลยฟังดูแล้วทุกคนสบายถึงแม้ท่อนใน We Got Together มันก็ฟังดูแล้วก็มันก็ไม่ได้แบบเหนือบ่ากว่าแรงพระแพรเลยใช่ไหมแต่ในตอนต้นตอนแบบต้นสัปดาห์ยังแบบดูแบบ together ใช่ไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นมันเป็นบทเรียนให้เราว่าซ้อมอย่างมีระบบ ใช่ไหมเราจะทำอะไรเราคิดซ้อมเป็นอย่างๆทำเป็นอย่างๆทำเป็นระบบเอาทั้งหมดเลยเนี่ยถ้าจะทำทีเดียวทั้งหมดเลยมันทำแล้วมันไม่สมบูรณ์ ทำทีละอย่างแล้วก็ save เสียงเราไว้ใช่ไหมแล้วก็โชว์มาทีแล้วแบบให้คนตะลึงไปเลย ถ้าแบบร้องบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆจนเสียงหายมันก็แบบพอมาถึงเวลาโชว์เราก็ไม่มีอะไรมาให้เขาดูอะ เนาะ ดีแล้วแต่ทีนี้ปรับอีกอันนึงลองฟังเสียงตัวเองกับเวลาออกไมค์นะให้มัน smooth กับดนตรีกว่านี้เนี่ยมันจะมีแฮกๆอยู่หน่อยๆจากความเหนื่อยของเต้นหน่อยนึงเนาะ
อ๋อมีเพี้ยนนิดหน่อย ก็ฟังเสียงตัวเองถึงแม้ว่าถ้าเต้นแล้วเอียจะหลุด หรือดนตรีมันจะดังไปอ่ะ <coughs> ล็อกโน้ตให้หน่อยมันจะมีโน้ตที่อะไรนะท่อนไหนวะที่เพี้ยน แค่เสียดายท่านเองเพราะว่าจริงๆไม่ใช่คนที่ร้องเพี้ยนขนาดนั้น
นิดๆหน่อยๆมันอาจจะไปพร้อมแบบว่าเวลาแบบสนุกสนุกเรียนนิดนึงนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรแต่ว่า
เหวี่ยงตัว ถ้าคุมได้ก็ดี
เราควบคุมได้ เพราะสิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่ ear monitor หูเรา เนาะ
สมมติว่ามันจะดังมากอ่ะเราลองปรับโหมดแบบคิดในใจ คิดโน้ตในหัวมันจะมีอ่ะลองหาดูแล้วมันจะทำให้เราร้องแล้วร้องออกมาก่อน ตันนันดาตันนันดาถ้าเราไม่คิดเราจะรอฟังอย่างเดียว เสียงอะไรสะท้อนมามันทำให้เราตันนันดาเพี้ยนขึ้นอะไรเงี้ยเราต้องล็อกสิ่งที่เราได้ยินในหัวด้วย ระหว่างนั้นก็สนุกด้วยก็เต้นด้วย
ตรงนี้ดีแล้วนะร้องดูไม่เก่งดีแล้วคลิปตรงนี้ไวเนาะ
เอาให้ครบใช่
นี่อยากโทษนะคะ
น่ารักมากอ่ะ
ว่าจะ อยากมีกล้องแล้วถ่ายให้เห็นหนูตอนที่หนูฟังพวกครูพูดมากเลยตอนเนี้ย เห็นป่าว่าปากหนูเปิดอยู่ รู้สึกป่าว่าปากหนูเปิดอยู่แล้วมัน relax เพราะใจหนู relax
อืม อืม
พอใจหนู relax ปากหนูจะเปิดโดยธรรมชาตินะคะต่างกับตอนที่เวลาครู comment ที่มันโอ้โห แย่จังเลยฉันเครียดมากตอนนั้นหนูจะแบบปึกขึ้นทันทีเข้าใจไหมลูกนี่คือกลไกธรรมชาติอยากให้หนูจับความรู้สึกตอนนี้ไว้ว่าเวลามันเปิดแล้วมันดีขึ้นจริงๆนะคะแล้วเราลองเอาไปใช้เตือนตัวเองแบบที่หนูเตือนตัวเองเมื่อกี้ ดีเลย
แล้ว
โทษค่ะเดี๋ยวเชิญครู
อีกเสริมอีกอันครับแล้วก็นี่นะครับเป็นตัวอย่างที่บอกว่าถึงม้วนมั่วเนี่ยครูก็รู้ว่ามั่วมั่วเป็นบางท่อน ครูก็ไม่รู้ เพราะว่าหนึ่งเพราะทำนองเขาก็มาเขาก็ร้องไปตามทำนองเขาจังหวะเขาก็มาตามที่แบบดนตรีเขาลง มันก็เลยดูไม่ออกเลยว่า ว่ามั่วหรือว่าอะไรเงี้ยครูก็ยังดูไม่ออก เนาะ แดนครับ
เห็นไหมว่าที่ครูดีไหมที่เราคุยกันตรงเมื่อวานได้ผลไหม เออดีครูประทับใจ
ต่อไปค่ะ